แต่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 
เอ๊ะ
แต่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 
ไหนบอกจะเปิดด้วยกูริโกะ
กูลิโกมันอยู่ข้างใน
ลิโกลิแม่เอ๊ะ
เต็น
เอ๊ะ
กูลิโกของกูอยู่ใน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เกียรติด้วยให้เกียรติด้วยแมนยูนี่เขาร้องว่า
เต็น กูลิโก
Glory Glory แมนยูไนเต็ดคุณไปร้องกูริโกะได้ไง
อ้าวไม่ใช่กูลิโกเหรอ
ไม่ใช่ Glory Glory
เอานี่เป็นใครเนี่ย
จานหลา
เอาแล้วเกมเองเบลไปไหนหมด
เกมขี้แตกอ้วกแตกแพ้ท้องพี่เบลไปสอสอไปสมัครไปหาเสียงแล้วพี่นัดโมเดซัดหมดแม็กอยู่ซัดทั้งคืน
เออ
ไม่ว่างมา
และตอนนี้เหลือแค่เราสองคน
วันนี้
วันนี้ทำไม
มูฟเมนต์ของเรานะครับมีคอมเมนต์อีกแล้วคอมเมนต์ที่ว่าขอหนึ่งบทเพลงให้กับแมนยูและโซชา
โอ้โห ครับ อ่ะ
หลังไปเสมอกับเอเวอร์ตันหนึ่งต่อหนึ่งผมเลยต้องยิ้มเลย
อันนี้โซชามันยิ้ม
ใช่คือ
แล้วมึงยิ้มออกเหรอ
คือแฟนบอลกับนักเตะยิ้มไม่ออกแต่นาทีที่เก้าสิบสี่โซชามันยิ้มออก
เออ อืม มันยิ้มยังไงภาพขึ้นมา
เห็นไหม
โอเค
คิดยังไงมันยิ้มทำไม
ไม่รู้มันก็อาจจะเป็นแบบว่าออกแนวแบบเอออยากให้ลูกทีมแบบมีอารมณ์ที่แบบว่าเสมอไม่เป็นไรลูกอ่าเสมอไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวแมตช์หน้าเอาใหม่
อ๋อ เอายิ้มแบบน่ารักน่ารักให้กำลังใจลูกทีม
อ่า เคยดูว่าไอเนี่ยแสบสนิท
อ่ะ
ยิ้มเกะกลาง
ยิ้มเต็บอากาง
อ๋อ
อ่า
อ่ะยังไงที่เพลงเนี่ยพี่วิว
ตั้งแต่เมื่อวันอาทิตย์ได้โพสต์โพสต์นี้ลงไปกูมีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์กว่า หนึ่งพันกว่าคน
ว้าวซึ่งเราคัดเลือกมาแต่คอมเมนต์เดี๋ยวเรามาเลือกดูนะปกติสองเทปที่ผ่านมาเราจะคัดเลือก
เออ อ่ะ
แต่รอบนี้ไม่คัดเลือกเราจะเลื่อนดูทีละอัน
เลื่อนดูสดๆเลย
เลื่อนดูทีละอันซึ่งตอนนี้นะฮะทุกคนที่เห็นหน้าจอนะคอมเมนต์แรก
วงดังเลยแหละ
โอ้โหวงดังเลยวงที่อะไรวะ
โอ้ยสัตว์เดี๋ยวเขาตบเอาให้
รู้จักวง เอส ดี เอฟ
เอาเพลงดังๆเพลงชื่อว่า
โอเดเพื่อนเอ่ยคู่ดังเคยกันนั่นละสังสรรค์กันจักวางมาเวลา
เพื่อนเอ๋ย กูว่าเขาเลิกติดตามแล้วกูว่าเขาเลิกติดตาม
เอสดี เอฟ ไม่ใช่พีเสดิร์ดเหรอ
ไม่ใช่
ก็คือวงอะไรพี่อธิบายดิ
วง เอฟ พี เอส เนี่ยมือกีตาร์เขามือกีตาร์เก่าของวงแคสไงที่แฮกไง
พี่แฮกนะ
เออ
แฮกนานีนุชปะแฮกนานีนุชปะ
เออพ่อของพ่อของมึงไอ้สัตว์
แฮกไหนเนี่ย
แฮกวงแคสเออเขาเล่นกีตาร์
อ๋อ อ่ะมาที่คอมเมนต์แรก เอส ดี เอฟ เขามาเองตัวจริงเสียงจริงเขาว่าไงพี่วิวไปนี้
เขาเขาแปลงเพลงมาให้ด้วย
ว่าไง
ไม่ใช่ไม่รักแต่อยากบอกว่าโซชาเปลี่ยนตัวช้าไปแต่ในวันนี้อยากบอกให้โซชารู้ไว้
คือมึงไม่ได้อ่านตามที่เขาเขียนมา คือมึงจะอ่านคอมเมนต์หรือมึงจะแต่งเพลงเองมึงเอาสักอย่างฟังมาที่มึงร้องมาเนี่ยมันไม่ใช่ที่เขาเขียนเลย
ไอ เข้าเลยแล้วกัน
อ้าว
ในวันที่ ลองดิ
กูไม่รู้ไม่เคยฟัง ไอ้เหี้ยมึงไม่เคยฟัง
ในวันที่เธอเปลี่ยนเฟซลงไปทำไมไม่คิดดีๆเย็นโด
อุ้ย อันนี้ ด้านนี้ผมให้สาม แล้วกัน
ให้สามลั่น
ให้สามแล้วกันเพราะว่าอุ้ยตัวจริงมาเอง
ตัวจริงมาเอง
ตัวจริงมาเองมีการครีเอทีฟ
มึงรู้ได้ไง มึงรู้ได้ไง
เอส ดี เอฟ ตัวจริงเห็นไหม เอส ดี เอฟ แบน
โอเค
นี่สรุปก่อนสามลั่น
ให้กี่ลั่น
สามลั่นน่ารักน่ารักตัวจริงมา
สามลั่นนะ เฮ้ยเขามีฝากโปรโมทเพลงด้วยเฮ้ย
เอ้ย นะฮะก็ต้องฝากแฟนๆขอบสนามนะครับ
เอาเอาเอาโปรโมทแบบแบบครูสลา
นะฮะ ต้องต้องฝากแฟนๆขอบสนามครับมุก เอส ดี เอฟ นะฮะมีเพลงใหม่ชื่อเพลงว่ายังฝืน
ครับผม อ่า
นะฮะยังฝืนนี่คือไม่ได้หมายถึงแมนยูนะหมายถึงพวกเราเนี่ยยังฝืนอยู่เหรอ
อ่า โอเค
อ่าเพราะฉะนั้นไปอีกคอมเมนต์ดีกว่า
ครับผม
เอาไปสามล้านนะ เอส ดี เอฟ
ครับ ขอบคุณมากนะครับที่มาคอมเมนต์นะครับ นี่แหละ อันนี้ครูสลาเป็นคน
เพลงนี้เป็นเป็นเพลงที่ดังมาก
ดังมากใน TikTok ใน TikTok
ดังมากในโลกของ TikTok เออนี่คนนี้นะครับคุณพชระ พี เค นะฮะเขาบอกว่า
อ่ะ
one two three หากทีมแพ้แล้
ตึงตึง
วเธอสีออกอยู่บ่
อ่า
บอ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 เฮาออกบ่ได้ต้องเพิ่มบอกให้เขาเพราะว่าเขาเขียนมาสั้น
อ๋อ
ก็คือบอกว่าประมาณว่าโซชาทีมแพ้แล้วเสมอแล้ว
อ่า
สิออกอยู่ไหมจะออกไหมเนี่ย
อ่าเหมือนเหมือนเขา save ป่ะ save ป่ะ คนนี้เขา save ไหมไม่ save
ไม่ save เหมือนถามโซชาว่ามึงผลงานขนาดนี้มึงไม่ออกเหรอ
เออ
โซชาบอกว่าเขาออกมาได้แล้วก็เขียนต่อมาด้วยว่าออกไปแล้วจะเอาอะไรแดกมันไม่เกี่ยวกับเนื้อเพลงแต่เขาบอกมาว่าออกไปแล้วจะเอาอะไรแดกอันนี้กี่ลั่น
อ่า ให้สามแล้วกัน
ให้สามนะเข้ากับไอ
สามจุดห้าสามจุดห้าหน่อย
ดี เอฟแล้วก็เป็นเพลงที่อยู่ในกระแส
อ่า
อ่าเพราะฉะนั้นเราไปดูเพลงต่อไปครับ
โอเค ครับผม
นะฮะอันนี้นะฮะไม่มีการแปลงเพลงนะ
ลองหน่อยลองหน่อยดิ
กูไม่ใช่เหรอ
ไม่ฮะ
หน้าที่กูไม่ใช่
อ๋อมันหมดหมดหมดไปแล้วฮะ
หมดหมายถึงว่าหมดเวลา
คือมันมันหมดยุคของเกมเอง
หมดยุคเลยเหรอนี่มันยุคของอะไร
มันมันยุคของหลากับวิวแล้วฮะ
หลากับวิวอะล่าสุดเนี่ย เก้าพัน วิวยังไม่ถึงเลย
เก้าพันวิวไม่ถึงหมายถึงในไหนฮะ
ใน YouTube หลาเนี่ยหลากับเกมเนี่ย
TikTok
เก้าพัน วิวยังไม่ถึงเลย
อันนั้นมันเป็นกระแสฟุตบอลคือเราอัดในวันที่ Ronaldo ฟอร์มดีแต่เราลงในวันที่แมนยูแพ้ยังบอยกระแสมันไม่ได้คุณทำเพจมากี่ปี
อ่ะ อ๋อ
คุณไม่รู้กระแสฟุตบอลเหรอครับ
ชอบความมั่นใจมึงจริงๆเชิญเชิญ
จันวิวเพลงไหนต่อคือก่อนหน้านี้เนี่ยแต่ละคนที่พิมพ์มาเนี่ยเป็นการแปลงเพลงจากเพลงไทยนะแต่คนนี้นะครับคุณสุขอุดมนะฮะคุณสุขอุดมคาวีวัฒน์แปลงเพลงของแมนยูเลยโกลีกอหรือแมนยูโรปาลีกโกลีกอลีแมนยูโรปาลีกโกลีกอยูแมนยูโรปาลีก
อ่ะ อ่ะ
and the let go machine on on on
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอันเนี้ยกูให้ห้าไอ้สัส
เขาเขาไม่ได้แปลงเป็นภาษาอังกฤษล้วนๆนะ กูอ่านออกไหมอ่านไม่ออกหรอกแต่ผมก็รักไงรักก็ร้องไห้ นะเอาไปห้าลั่นแล้วกัน
ห้าล้านเลย
คือเอาเพลงจากสโมสรมาแปลงเลย
เออ
แต่แม่งห้าลั่นว่ะแม่งได้ว่ะ
ไม่แต่ว่าน้องผมได้นะภาษาอังกฤษ
ยังไงภาษาอังกฤษ
ให้เขาแปลเลยทีละท่อนคุณร้องให้เขาแปล
เอ้ย อ่ะ กอลีกอลีแมนยูโรปาลีกแปลว่าอะไร
แปลว่าโกลิโกอ่ะ
อ่ะ
อ่ามันอยู่ที่ป้า
ยูนิป้า
เออควรหลีก
โอ้ยควรลี
เออไปต่อไปต่อ
เออ
เอ้ยนี่มีท่านน
มันมีอีก
at the red go machine on on on
คือแมนเชสเตอร์ออนออนออนเขาก็ด่ามึงอยู่เนี่ย
อันนี้ไม่ ไม่เกี่ยวนะแฟนแมนยูแรงนะ
เอาอีเหี้ยตามเนื้อเลย
โอเคไปเพลงต่อไปห้าลั่นนะอันนี้ห้าลั่นนะห้าลั่นนะวิวอันนี้ยังไงได้ไหม
เอาไม่ต่อ ห้าล้านเลย เขาบอกว่าอยู่กันอย่างนี้นานนานนะเธอ
ก็คือเป็นเพลงของคุณอิมบูรการอิมบูรการ
อิมบูรการ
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 อินบูรกันหน้ามึงอะไดโนฟินไอ้เหี้ย
เฮ้ยใครพี่เกมมานี่ดิคือเพลงอ่ะมันบอกว่าอยู่กันอย่างนี้นานๆนะเธอ
เออ
ผมบอกว่าเพลงของอิมบูรการนี่บอกเพลงของไดเดอร์ฟิน
เออ
เพลงของใคร
เพลงของไดโนฟิน
อ๋อเอออยู่กันอย่างนี้นานนานนะ
เออกูผิดเอง
คือคือจานหลาแต่งเพลงเยอะจนลืม
ผิดเองขอโทษฮะอันนี้
โดนไปแล้วหนึ่งลั่นเงากี่ลั่นอ่ะ
ให้สองแล้วกัน
เออไม่มีอะไร
ให้สองแล้วกันแม้จะไม่ได้มีการแปลงเพลงแต่เนื้อเพลงเนี่ยมันเข้ากับสถานสถานการณ์นะตอนนี้
อ่า
ก็คือมีการ save โอเล่เกิดขึ้น
อืม
อ่ะไปเพลงต่อไปสิ
ไอ้ฟุกไอ้ฟุกลุกกูจะจัดเวลาแล้วฟุก ฟุก ลุก
อ่ะมาอันนี้ใครฮะ
สวัสดีครับเจนะครับเจขอบสนามครับ
เยดโดเยดโดเยดโด เยดโด
นานนานนาน
ครับพี่
มึงอย่านาน
แล้วพี่พี่ลองให้ดูหน่อยนะพี่เอาพี่พี่พี่ให้ดูหน่อยพี่
มึงต้องไว ไอวิวแม่งใช้ไม่ได้บอกจะขึ้นไปเทียบเกมเองเว้ย
ช้า โอเค
บอกจะไปเทียบเบลบอกจะไปเทียบนัด
ลุยครับหลา
มาเราสองคนนะไม่ต้องนานแป๊บเดียว
แป๊บเดียว
ได้เลยเพลงเป็นสิบเพลง
ทำไมนานอ่ะ
กูดูเพลงใครเนี่ยตบส่งท้ายเหรอ
เนี่ยเราก็รออยู่นะเนี่ยต่อดีกว่าหลา
เร็วเร็วเร็ว
เมื่อกี้เพลงอะไร
อยู่กันอย่างนี้นานๆนะเธอ
อยู่กันอย่างนี้นะนะนี่นี่นี่
อุ้ยติดขี้
นานไป
ทำไมอ่ะ
เอาเรื่องอะไรอ่ะ
โหว่าเจ็บไปมากกว่านี่
อันนี้แรงแรงไปรีบดีกว่าหลาเดี๋ยวจะชิบหาย
ไอ้เออกูอ่ะน้องเจจับไปที่เพลงนี้ยังไงดิ one two three four เอ้ย
เละแน่นอนคืนนี้เละแน่นอน
เอ้ย
เละแน่นอนและคืนนี้เละแน่นอน
เอ้ย เอ้ยเละเว้ยเละเละเละน้องเจให้กี่ลั่นในมุมของน้องเจ
ผมให้สอง
ให้สองเพราะว่า
มันไม่ตรงเราคือโซชา
เออ
นี่คือแมนยูมันเละอยู่แล้ว
เออ มันเละอยู่แล้วมันไม่เจ็บ
มันแน่มันของแน่
คือมันรู้อยู่แล้วว่าเละใช่ไหมเออโอเคงั้นไปเพลงต่อไปอันนี้สองลั่นเนาะเพลงต่อไปนะ
ถูก ครับ อือฮึ
นี่อันนี้เป็นอีกหนึ่งเพลงนะที่เขาไม่ได้แปลงเพลงแต่ว่ามันทำให้แฟนบอลเนี่ยมันแทนความรู้สึกของแฟนแมนยูได้ดีมากเลยน้องเจ
เขาไม่กลัวเขาไม่ได้เล่นตามที่เตรียมด้วย
อ้าวอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่หรอ นี่เพลงนี้จากพี่แจ๊ดนะพี่แจ๊ดสปุกนิกปะยองกุ๊กกุ๊กนะเขาบอกว่าเธอมาทำให้ฉันหัวร้อนไม่เคยเป็นมาก่อนขอร้อนได้อย่างไร ไอ้ เป็นเหี้ยอะไรอ่ะทำไมอ่ะ
เจมส์มันไปครับ
ตบ
ไม่ตก
เฮ้ยถ้าเขาเจ๋งจริงมึงออกมาให้เขาให้เขาดิลองให้เขาดิเอา
ทำอะไรกันวันนี้
แปลงเนื้อเพลงให้โซชา
ครับ แปรงฟันก่อนมึงไงไอ้เหี้ยใส่แมสทะลุมาเลย
ขนาดนั้นเลย
เอ๊ะนี่เข้ามาแล้วให้มันได้หนึ่งฮาเข้ามามันเล่นให้มันได้หนึ่งฮาดิเพลงนี้เป็นไงคุณสราวุธพร้อมไหม งงงงเหี้ยเลยพร้อมไหม
อ๋อโอเคเพราะ
เออลุยดิ
ออกไปได้หรือเปล่า ออกไปจากทีมที่ได้ ไหมโซชา หากว่าความสามารถมึงไม่ได้เปลี่ยนไป ดูเพิ่มเติม
ไอ้มึงมึงไม่กดไหลเฮียมันเพิ่มเติมมันนั้น
เพลงนี้เป็นเพลงของใครเกม ถามมาตอบ
โทษนะเรียกว่าอะไรนะ
เกม
กูอยากจะแคปแชทที่มึงเรียกกูบอสเหลือเกิน แล้ว
สวมบทบาทอันนี้รายการเด็กต้องแจ้งเกิด
โอเค
ส่วนเกมดังไปแล้ว
อ๋อ
ควรจะดันเด็กควรจะดันเด็ก
อ๋อดังไปแล้วอ๋อคือดันเด็ก
ดันเด็กขึ้นไปเพลงนี้ของใครครับเกม
ได้ครับ ลูบหัวเลยก็ได้ได้เรียกขนาดเนี้ย
ถามว่าเพลงนี้
เออ ได้ครับพ่อ
เพลงอะไร
ได้ครับพ่อกลับมาครับพ่อ
ตอบ ไม่ใช่
อ้าว
ใครร้อง
ดีเจอโกคิดครับพ่อ
โอเคแล้วดังจากหน้ากากอะไร
หน้ากากอนามัยครับพ่อใส่ไว้
หน้ากากอีกา
อ๋อหน้ากากอีกาแต่ตอนเนี้ย
แต่ มึงปลาเหม็น
เฮ้ยนี่โชว์ให้เห็นไงว่ามาแค่สองตับคือฮาแล้วรับส่งในจังหวะเป็นไงลูกพ่อ
ใครรู้มึงไอสัตว์
นี่
นั่น
เป็นไงนี่คือจังหวะไงคุณไอ้สองตัวนั้นเล่นเป็นไงอ่ะ
เตรียม เหนื่อยช้าช้าเอาลองดู
มาดูอ่ะให้มันมาให้มันมา
เฮ้ยวิวไอเด็กไอเด็กไอเด็กเจเมื่อกี้มันยังไงวะ
ว่าไงหล่ะ เฮ้ยมันได้มันมันมาได้อยู่
มัน มันก้าวร้าวคือคนคือปกติเนี่ย
มันก้าวร้าว คือมึงไม่ก้าวร้าวเลย
ฟังฟังคือกว่าหลาจะมาถึงจุดนี้ได้เนี่ย
เออ
หลาเป็นคนอ้อมอ้อมน้อมอ้อมอ้อมน้อม
อ้อมน้องมีเหี้ยอะไร
คืออ้อมน้อม
มีแต่อ่อนน้อง
นั่นแหละไม่เคยก้าวร้าวกับผู้ใหญ่นะเว้ยวิวไม่เชื่อมึงไปถามไอไอไอเบลไอเกมไอนัทกูอ่ะไม่เคยก้าวร้าวกับพวกนี้เลยเฮ้ยเกมไอไอออกไปได้หรือเปล่าเมื่อกี้กี่ลั่นกี่ลั่นกี่โลก
เออ
สี่กะโหลกครับพ่อ
ตีโลกนะ
สี่กะโหลกครับพ่อ
ตีโลกนะมาตรฐานไม่เท่าเราอ่ะปะลุยต่อนี่คนนี้นะคุณเอ็กซ์
แล้วเราก็ปิดปิดปิด เพลงลูกทุ่งของอาจารย์เลย
ทองสุโธซึ่งเป็นเพลงที่ต้องกราบนะครับเพราะเป็นเพลงที่ครูสลานะครับไอดอลของผมนะครับคุณสลาคุณวุฒิเนี่ยเป็นคนแต่งนะครับที่เป็นเพลงของพี่ไม้พี่ลมพรนะครับก็บอกว่าเหนื่อยไหมคนดีมีพี่เป็นโค้ชเพิ่งลงไปอ่ะ
ของอาจารย์เลย ครับผม
ยูทูบ
คุณผู้ชมก็ดูเอาแล้วกันนะครับว่าระหว่างเกมกับเจที่เข้าไปเมื่อสักครู่นี้ฮากว่าคู่นี้หรือเปล่าก็ลองคอมเมนต์เข้ามานะครับว่าอยากเห็นเกมกับเจคู่กันอีกหรือเปล่าหรืออยากจะเอา คู่พวกนี้ก็ คอมเมนต์เข้ามาครับแล้วเจอกันใหม่ครับกับมุกเมนต์สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
ฉันมายินดี